โรงเรียนบ้านละเวีย แปลงคุรุราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลละเวีย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 22 คน มีนักเรียนจำนวน 324 คน นายวิโรจน์ เพ็งประโคน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านละเวีย แปลงคุรุราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนบ้านละเวีย แปลงคุรุราษฎร์บำรุง โรงเรียนบ้านละเวีย แปลงคุรุราษฎร์บำรุง ได้บริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โดยยึดหลักในการปรับปรุงแก้ไขสิ่งเหล่านี้ เพื่อให้สามารถบริการด้านการเรียนรู้แก่นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิผล อีกทั้งเพื่อให้การปรับปรุงแก้ไขดังกล่าวนำมาสู่การสนับสนุนการปฏิบัติงานวิชาชีพของครูผู้สอน บริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ส่งผลให้ผู้เรียนในปีการศึกษา 2565 หลังการจัดตั้งชุมชนการเรียนรู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆสูงขึ้นร้อยละ 2 ผลความสำเร็จการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนบ้านละเวีย แปลงคุรุราษฎร์บำรุง คะแนนร้อยละของนักเรียน หลังจากการจัดกิจกรรม PLC เพิ่มขึ้นทุกรายวิชา มีคะแนนหลังจากการจัดกิจกรรมเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละ 7.39 และมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รวม 2 ด้าน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ